ชาววันพุธกลางคืนครับก็ต้องบอกว่างานของท่านเนี่ยมันมีอุปสรรคนะครับแล้วก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นชาวพุธกลางคืนครับอย่าท้อแท้นะครับช่วงนี้ต้องสู้สู้แล้วจะชนะต้องต่อสู้ต้องเข้มแข็งต้องอดทนต้องใจเย็นๆต้องไต่ตองต้องรอบคอบนะครับอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเกินไปนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับพวกการทำงานเทาๆอันเนี้ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับชาววันพุธกลางคืนจะมีปัญหานะครับแล้วก็การถูกหลอกถูกโกงอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ชาววันพุธกลางคืนเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพช่วงนี้เนี่ยระวังเรื่องความเครียดไมเกรนความวิตกกังวลการเงินอย่างที่บอกครับว่ามันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องงานก็เป็นดวงของการถูกหลอกถูกโกงการลงทุนก็ต้องระมัดระวังนะครับสุขภาพเครียดกังวลมีปัญหานะครับแล้วก็ระวังไม่สบายครับความรักก็ระวังนิดนึงครับระวังความขัดแย้งระวังความไม่สบายกายสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นชาววันพุธกลางคืนต้องสู้อย่างเดียวต้องลุยถึงจะชนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีสีส้มนะฮะดวงของท่านกำลังสดใสราบรื่นซาบซ่างานออกมาดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนแล้วก็เป็นดวงที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับรวมถึงคนที่กำลังจะศึกษาต่อเรียนต่อนะครับถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็เป็นดวงของการเดินทางการงานก็จะประสบผลในความสำเร็จดีครับเรื่องการเงินมีเงินเข้ามามีความสุขมีความสมบูรณ์นะครับสุขภาพก็แข็งแรงดีขึ้นความรักก็หวานชื่นรื่นรมนะฮะเพราะนั้นชาววันพฤหัสบดีเนี่ยในสัปดาห์นี้ฮะสองสัปดาห์ที่ถึงเนี้ยทำอะไรก็ดูดีมีความสุขความเจริญนะครับขอให้ลงมือให้ตั้งใจนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยย้ำนะครับทำเต็มที่นะหาที่ปรึกษาดีๆสักคนหนึ่งนะครับปรึกษาผู้ใหญ่บ้างงานก็จะราบรื่นนะครับโดยรวมแล้วชาววันพฤหัสบดีดวงดีงานงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภโชคลาภเดี๋ยวไปว่ากันอีกช่วงท้ายนะครับ